หลายคนอาจจะสงสัยว่าสแกมเมอร์มีรายได้หรือเปล่านะครับ เราก็ฟังกันดูว่าสแกมเมอร์ถูกหลอกไป ทำงานเยี่ยงทาสอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมีรายได้นะครับ จากรายงานของสื่อเมียนมานะครับเขาก็บอกว่าเขาไปคุยกับที่ แรงงานที่ชเวโกโกก็บอกว่าได้คนละ 30,000 บาทเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็รวมค่านู่นค่านี่แล้วก็ถือว่า ก็พอไปได้นะครับก็มีเงินใช้นะแต่เงินพวกนี้ก็แน่นอนก็ต้องจ่ายภาษีค่าหัวด้วยนะและค่าคุ้มครองอะไรต่อมีอะไรมากมาย
ต่อเดือนใช่ไหมครับรายได้ของสแกมเมอร์คือ 30,000 บาทต่อเดือน
ต่อเดือน
จากการหลอกคนเนี่ยนะ อยู่ในกระบวนการหลอกนะครับแต่ว่า
ครับ
มันไม่รู้แหละบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ได้เยอะอะไรนี่หว่าเดือนละ30,000แต่สำหรับบางคนแล้วมันอาจจะเยอะนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในเอธิโอเปียมีรายได้เดือนละ300บาทกลับมาได้เดือนละ30,000หรืออยู่ประเทศไทยรายได้วันละ200-300แต่ไปอยู่ที่นั่นรายได้เดือนละ30,000อันนั้นก็เป็นทางเลือกเป็น choice ของเขานะครับนี่คือรายได้ของสแกมเมอร์
ครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขทั้งหมดเท่าที่เราทราบนะครับเกี่ยวกับ
ครับ
เม็ดเงินที่หมุนเวียนอยู่ในนิคมจีนเทา นิคม อุตสาหกรรมหลอกลวงในเมียวดีแล้วก็ไปถึงพญาตองซูมันก็วนๆอยู่ขนาดนี้ครับแต่ว่าตัวเลขพวกนี้มันเป็นประจักษ์พยานอย่างหนึ่งว่า BGF เนี่ยได้เงินจากฝั่งไหนบ้างแล้วก็จ่าย ค่าคุ้มครองให้กองทัพเมียนมาด้วยคือกองทัพเมียนมาเนี่ยพยายามปากบ่ายเบี่ยงนะครับว่าเฮ้ยเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับแต่จริงๆแล้วกองทัพเมียนมาเกี่ยวข้องตั้งแต่โกกั้งแล้วนะครับตอนล่าสุดก็มีตัวเลขบอกว่า ทาง BGF ก็ต้องจ่าย 50% ให้กับกองทัพเมียนมาด้วยนะครับอันนี้คือความเกี่ยวข้องทั้งหมดผ่านตัวเลขนี้ครับ
ครับ ครับ ครับอาจกล่าวได้ไหมครับว่ารายได้ของอย่างของ BGF หม่องชิตตู่เนี่ยนะครับที่เขาได้ 5,000 ล้านก็ดี151ล้านบาทก็ดีหัวละ 100,000 บาทก็ดีมันคืองบประมาณของเขาคืองบประมาณของกะเหรี่ยง BGF ที่เขาจะต้องใช้ มีค่าใช้จ่ายเรื่องทหารเขาก็ต้องจ่ายเงินเดือนทหารจ่ายค่าเบี้ยเลี้ยงจ่ายค่ากินอยู่ของทหารเพราะว่าเขาจะอยู่ได้เพราะกำลังของทหารและอาวุธ
ครับ
เขาก็ต้องเอาเงินไปซื้ออาวุธนะครับแล้วก็
ครับ
ประมาณนี้ถูกไหมครับมันก็คืองบประมาณของเขาที่เขาจะต้องทำ
ครับ ครับถูกต้องเลยครับเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ซอยิตู่ อ้างกับกองทัพเมียนมามาแล้วก็เป็นเหตุให้แตกหักกันมาแล้วอย่างที่บอกก็คือว่าพวกเราจะต้องเลี้ยงกองทัพคือผมปรับตัวเลขนิดนึงล่าสุดเนี่ยจากตัวเลขของบางกอกโพสต์คือกองกำลัง BGF กะเหรี่ยงเนี่ยมี 8,000 นายแล้วนะครับ ก็เท่ากับว่ายิ่งเงินมากก็สามารถยิ่งดึงคนเข้ามาเป็นกองกำลังของตนได้มากก็เรียกว่าถ้าเหมือนสามก๊กอะครับตอนนี้ก๊กไหนมีทรัพย์มากคนก็มาสวามิภักดิ์มากมีกำลังรบมากตอนนี้จะให้เลิกนะครับให้ผมวิเคราะห์เองเนี่ยผมก็วิเคราะห์หลายรอบแล้วไม่มีทางที่จะเลิกง่ายๆนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับทาง BGF ก็ดีกองทัพเมียนมาก็ดีแม้กระทั่งรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับก็จะไม่มีใครจับ แกนนำสแกมเมอร์นะเจ้าของสแกมเมอร์ซึ่งเป็นตัวจริงซึ่งควบคุมไอ้ธุรกิจสีเทาในเมียวดีนี้อยู่เลยครับไม่มีเลยนะผิดกับจีนซึ่งตอนนี้กวาดเรียบแล้วที่โกก้างพวกแกนนำสแกมเมอร์นะทั้งผู้ดำเนินการทั้งผู้ที่คอยคุ้มหัวให้ถูกจับไปหมดแล้วดำเนินคดีหมดแล้วนะบางคนก็ถูกวิสามัญเสียชีวิตไปแล้วด้วยซ้ำไปครับ
คุณกรกิจกำลังจะบอกประมาณว่าตอนนี้ก็เหมือนกับมีลักษณะของการเห็นอกเห็นใจแล้วก็รู้ว่าทางกองกำลัง BGF เขาก็คงจะต้องมีรายได้หรือหาอะไรจากพวกนี้ดังนั้นเนี่ยนะครับก็การที่จะปราบปรามไปจับหัวขบวนจริงจังมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเอาว่าถ้าทางจีนเขาออก action แค่ไหนก็ทำให้แค่นั้นแหละนะครับตอนนี้จีนเขาอยากได้คนจีนกลับก็เอาคนจีนกลับไปให้แต่ว่าไอ้หัวขบวนเนี่ยยังไม่ได้จับเลยสักคนยกเว้นอยู่คนเดียวที่ตอนนี้
ครับ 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 ครับ
หลงเดินมาเหยียบเปลือกกล้วยลื่นล้มอยู่ในประเทศไทยก็คือเสือเจื้อเจียงนะครับเพราะว่าเสือเจื้อเจียงเจ้าของย่าไท่นะฮะซึ่งเป็นหุ้นส่วนสำคัญของหม่องชิตตูมาถูกจับกุมและถูกขังคุกอยู่ในเมืองไทยแล้วก็เป็นคนเดียวกันใช่ไหมที่
ครับ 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 ครับ
คุณเอกชัยหงส์กังวานออกมาแฉ ว่าตอนที่คุณเอกชัยเนี่ยติดคุกอยู่ร่วมกับเรือนจำเดียวกับเสือเจื้อเจียงเขาเห็นว่าเสือเจื้อเจียงเนี่ย สูบซิก้ามวนละ 15,000 ในเรือนจำไทยสบายใจเขาไม่อยากกลับไปเมืองจีนหรอกนะครับมีตู้แช่แข็งปลาแซลมอนไว้กินซาซิมิ
ครับ
ต่างหากมีเงินจ้างนักโทษไทยเป็นลูกมือเวลามีเรื่องไม่เคยผิดสักทีนึงอาจจะใช้มือถือได้อย่างสบายในคุกในประเทศไทยเป็นคนเดียวกันใช่ไหมครับที่
ครับ ครับ
ถูกเอ่ยถึงคุณเอกชัยหงส์กังวานเอ่ยถึง
ยืนยันไม่ได้แต่น่าจะเป็นคนเดียวกันนะครับคือทางจีนเนี่ยต้องการเสือจื้อเจียงมาก แต่ว่าทางการไทยไม่ส่งให้สักทีนะครับแต่ว่าทางการไทยก็บอกว่าอยู่ในช่วงกระบวนการอุทธรณ์อยู่นะครับเราก็คือในฐานะที่ผมตามข่าวมาตลอดนะครับเรื่องเสือจื้อเจียงเนี่ยผมก็รู้สึกว่ากระบวนการมันเชื่องช้ามากในขณะที่จีนเนี่ยเร่งรัดมาโดยตลอดนะเร่งรัดยิ่งกว่าเรื่องจีนเทาอีกนะถือว่าเป็นเรื่องแรกเกี่ยวกับจีนเทาด้วยซ้ำไปที่ทางจีนเนี่ยกดดันไทยมา แต่กดดันไทยไม่ได้สักทีในเรื่องนี้นะครับก็ต้องปล่อยให้เสือจื้อเจียงอยู่ในเมืองไทยต่อไป
แต่ดูเหมือนไทยเราเล่นละครเก่งนะถ้าอย่างนั้นน่ะเพราะว่าตอนนี้
<chuckles>
เราก็ส่งอุยกูร์กลับไปให้ก่อนมีอะไรติดไม้ติดมือหลิวจงอี้ไปทั้งนิดนึงเพราะไม่งั้นเนี่ยเสือจื้อเจียงยังไม่เอากลับไปสักทีนึงเดี๋ยวจีนโมโหดังนั้นเอาอุยกูร์กลับไปสักหน่อยนึงอันนี้ถือว่านี่เป็นเหลี่ยมคูในทางการเมืองระหว่างประเทศของไทยเราได้ไหมเนี่ย
ครับ แล้วนี่ผมยืนยันก็ไม่ได้อีกแต่ว่าผมรู้สึกว่าที่คุณพัชระพูดมามันก็มีเหตุผลของมันอยู่นะครับเหมือนกับว่า
เออ
ก็เอาไปปลอบใจไว้ก่อนก็แล้วกันส่วนของแพงๆก็รออดใจไว้สักนิดนึงนะครับ คือเรื่องนี้ผมขอเสริมนิดนึงครับเรื่องนี้
อ่าฮะ
คือทางจีนเองเนี่ยก็เล่นงานพวกแกนนำสแกมเมอร์ในพม่าไม่ได้เหมือนกันหรือว่ารอจังหวะอะไรสักอย่างอย่างเช่นมีคนคนหนึ่งนะครับผมไม่เอ่ยชื่อกันละกันเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในจีนและฮ่องกงมีอิทธิพลในวงการคาสิโนของมาเก๊ามากพอสมควรเลยนะครับ ถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าของนิคมหนึ่งในเมียวดีนะครับเป็นข่าวใหญ่โตมากนะครับเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนแต่ว่าภรรยาของคนคนนี้นะครับออกมาขู่ว่าถ้าใครปล่อยข่าวนี้นะจะฟ้องดำเนินคดีทุกคนนะนี่เพิ่งเป็นข่าวนะทาง The Better ก็รายงานไปดังนั้นเราก็นิ่งไว้ก่อนนะครับเพราะทางการจีนก็ไม่ขยับเรื่องคนคนนี้ทั้งที่มี การเชื่อมโยงโดยสื่อทั้งในจีนเองในฮ่องกงในไต้หวันก็พยายามเชื่อมโยงบุคคลคนนี้กับนิคมอุตสาหกรรมเมียวดีทางการจีนก็ไม่ดำเนินการแถมว่า มีการเอ่ยชื่อเครือญาติของเขาที่ถูกจับนะครับที่เมืองจีนแต่ไม่เอ่ยชื่อคนคนนี้นะทำให้ผมรู้สึกสงสัยนิดหนึ่งว่าทางการจีนอาจจะพยายาม ซ่อนปฏิบัติการหรือว่ายังรอจังหวะอะไรสักอย่างนะครับในการกวาดล้างพวกแกนหลักแกนนำที่เป็นจีนเทาในจุดต่างๆนะเหมือนกับที่ไม่เหมือนโกกั้งโกกั้งนี่เป็นเขตอิทธิพลของจีนจีนจะทำอะไรก็ได้นะครับแต่เมียวดีนี่ไม่ใช่เมียวดีนี่เป็นจุดจะเรียกว่าเป็นเขตอิทธิพลของไทยก็ว่าได้ร่วมกับกองทัพเมียนมาแบ่งๆกันไปนะครับดังนั้น แม้ว่าจะมีการระบุว่าคนคนนี้ ดำเนินการอย่างนี้อย่างนี้จีนก็ยังไม่ขยับนะครับขยับแต่เรื่องเสือจื้อเจียงที่มาอยู่ในไทยแล้วเท่านั้น
อืม เอาละกลับมาคุยเรื่องของอาณาจักรหม่องชิดตูว่าเขาเนี่ยเจอจีนปฏิบัติการทุบไปครั้งนี้เนี่ย ก็ เห็นแล้วเลยว่า ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะทุบจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่า ถ้าเป็นอย่างที่ ข้อมูลที่คุณกรกิจพูดมา ก็ให้มั่นใจได้เลยว่าเขาคง ไม่ เขาเรียกอะไรล่ะ เขาคงไม่ล้างไอ้รายได้ของเขาเขาคงจะแอบหมกอะไรซุกอะไรไว้บ้างนะครับงั้นก็ปราบได้เท่าไหร่เท่าที่จีนขอ
ครับ
ก็จะปราบให้แต่ว่าไอ้ส่วนที่มันจะซุกเป็นรายได้สำคัญสำคัญของเขาเพราะว่าการที่เขาจะมีรายได้เพียงแค่ถ้าไม่พึ่งพาพวกสแกมเมอร์กับพนันออนไลน์หรือบ่อนคาสิโนเนี่ยรายได้มันน่าจะไม่สูงมากเท่าไหร่
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะว่าจากของเดิมที่มีกองกำลังเพียงแค่ไม่รู้ว่ากี่พัน ซึ่งปัจจุบันนี้กลายมาเป็น 8,000 ที่คุณกรกิจพูด อันนี้เนื่องจากว่าฐานกำลังเงินมัน support มันมีรายได้ พอฐานเงิน support คนก็มาสวามิภักดิ์สร้างกองกำลังได้แข็งแกร่ง แล้วก็มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น อาการแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น
ครับ
มันก็แปลว่ามันอาจจะหาเงินเพิ่มเติมได้ขึ้นมาได้อีกต่างหากนะครับ ฉะนั้นก็ให้มั่นใจได้เลยว่าเขาคงไม่ปราบทั้งหมด
ครับ
ฉะนั้นอาจจะกล่าวได้เลยมานี่คือรอวันกลับมาฟื้นคืนชีพได้ในสักวันใดวันหนึ่งในอนาคตยังไงฆ่าไม่ตาย
ครับ ครับผมยกตัวอย่างกรณีที่ผมเอ่ยถึงไว้ตอนต้นก็คือ ว้าแดงนะครับว้าแดงยังซ่อนนิคมจีนเทาไว้นะบริเวณทางเหนือใกล้ๆกับ แม่ฮ่องสอนหรือว่าเชียงใหม่เนี่ย ว้าแดงเคยถูกจีนกดดันให้กวาดล้างจีนเทามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ว้าแดงใช้วิธี ขยับนิคมหนีไปให้ไกลมากขึ้นแล้วก็ เหมือนกับว่าใช้คนจีนน้อยลง แล้วใช้คนท้องถิ่นมากขึ้นทำงานสแกมเมอร์ นะอันนี้ปัญหาของปัญหาประเด็นของเรื่องนี้ก็คือว่าผมเห็นว่าจีนต้องการให้คนของตัวเองเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ให้น้อยที่สุดเท่านั้นก่อนนะโดยส่งคนของตัวเองกลับ ประเทศจีน แล้วก็น่าจะบอกคนพวกนี้ได้ว่า อย่าหลอกลวงคนจีนนะครับแล้วก็เสร็จปฏิบัติการสักแค่นี้ก่อน ส่วน พวกว้าแดงจะทำต่อหรือไม่ทำต่อจะไปหลอกใครก็แล้วแต่อย่าให้เดือดร้อนคนจีนหรือว่ารัฐบาลจีนก็แล้วกันผมคิดว่าสูตรนี้ น่าจะถูกนำมาใช้ กับ BGF ในเวลาไม่ช้าหลังจากนี้นะครับเพราะอย่างที่บอกเกิด จีนก็ยังไม่กวาดล้างแกนนำเจ้าของสแกมเมอร์เลยยกเว้นเสี่ยวจี้เจียงก็อยู่ในไทยด้วยจีนก็เอื้อมมือไม่ถึงนะคนอื่นๆก็ไม่มีใครแตะได้เลยนะครับ ดังนั้นแนวทางปฏิบัติต่อไปก็คือว่าอาจจะไม่ใช้คนจีนมาเกี่ยวข้องแล้วอาจจะไม่หลอกคนจีนอีกแล้วแต่จะใช้คนชาติอื่นมานั่งทำ scam แล้วก็ไป scam ประเทศอื่นแน่นอนครับคนที่จะเป็นเป้าก็คือประเทศไทยน่าจะเป็นเป้าใหญ่ที่สุดหลังจากนี้นะครับดังนั้น แต่ว่า ก็มีจุดหนึ่งก็ต้องพิจารณาด้วยก็คือว่าในปฏิบัติการนี้เขาเรียกว่าปฏิบัติการนกนางนวลซึ่งจีนเป็นเจ้าภาพนะครับประชุมกันที่คุนหมิงเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาตั้งเป้าว่าจะกวาดล้างให้หมด กวาดล้างสแกมเมอร์ให้หมดแต่ผมเนี่ยวิเคราะห์เอานะครับว่าเป็นไปได้ยากเพราะแม้แต่ ในเขตว้าเองว้าแดงเนี่ยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนมากเชื่อฟังจีนด้วยแต่ก็ยังดำเนินการธุรกิจสแกมเมอร์ได้อยู่นะครับโดยที่จีนขยับเข้าไปทำอะไรได้ลำบากดังนั้นแม้แต่ว้าเนี่ยซึ่งสนิทกับจีนนะเชื่อฟังจีนก็ยังไม่ทำ ยังขัดคำสั่ง เมียวดีนะครับซึ่งเป็นเขตอิทธิพลของไทยด้วยแล้วก็กองทัพเมียนมาด้วยยิ่งห่างจีนเข้าไปใหญ่ถ้าจีนเนี่ยไม่มีทางสั่งไทยได้ 100% แน่นอนครับกับกองทัพเมียนมาด้วยดังนั้นรอวันได้เลยว่าพวกสแกมเมอร์เนี่ย กำจัดจีนไปหมดแล้วจีนเทาหมดแล้วแล้วก็จะดำเนินการเองนะครับเราก็รอดูกันต่อไปครับ
ท่านผู้ชมครับจีน ที่ปฏิบัติการในพม่าที่ผ่านมาที่บอกว่าโกกั้งกวาดเรียบอะไรต่างๆรวมกระทั่งมาถึงเมียวดีเนี่ย ผมก็ได้เห็นรูปแบบปฏิบัติการและอำนาจที่เขาใช้และความระมัดระวังในการใช้อำนาจของจีนเนี่ยเขา ระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมากเพราะว่าจีนนั้นสุ่มเสี่ยงที่จะต้องไปปะทะกับอเมริกาหรือชาติอื่นๆในพม่า เนื่องจากว่าถ้าเข้าไปมากเกินไปมันก็จะไปปะทะกันซึ่งไม่เป็นผลดีกับจีนแน่นอน
ครับ
ดังนั้นอย่างโกกั้งจีนเขาก็ไม่ได้ส่งว่ากำลังของจีนตำรวจของจีนหรือทหารของจีนวิธีการจีนใช้ก็คือจีนก็ใช้ตำรวจนำใช้ตำรวจนำโดยใช้ความเป็นอินเตอร์โพลซึ่งจีนแข็งแรงมากในการที่จะเข้าไปใช้อำนาจได้หลายอย่างในบางประเทศแต่ไม่ได้ใช้อำนาจอย่างกว้างขวางแต่ยังไงก็ตามอย่างกรณีของการปราบในโกกั้งนั้นจีนไม่ได้ส่งกำลังไปปราบเลยเอาโกกั้งเก่า
ครับ ครับ
ที่เคยปราบแล้วก็หลบไปแล้วก็ไปหนุนพวกโกกั้งเก่ามาปราบพวกโกกั้งใหม่ถูกไหมฮะ
ครับ ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
นั่ นก็คือสิ่งที่จีนทำฮะ
ใช่ครับ
มาหนนี้มาเมียวดีจีนก็ไม่ได้ส่งกำลังอะไรเข้าไปคือเขาก็ระวังมากที่จะไม่ส่งดังนั้นเนี่ยก็ให้ BGF ปราบให้หน่อยให้พม่ามากดดัน BGF หน่อยมากดดัน
ครับ
BKBA ให้หน่อยจัดการให้หน่อยเขาก็ทำได้อยู่แค่นี้ฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่บอกว่าจีนจะมากวาดล้างชนิดขุดต้นตอเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็น่าจะยากอยู่ถูกไหมครับคุณกรกิจ
ครับ ครับผมเชื่อว่ายากครับแล้วก็มันยังเหลือเชื้ออยู่นะครับอย่างที่บอกไปมีเป็นแสนคนนะครับออกไปแค่หมื่นหลักหมื่นนะครับไม่ถึงน่าจะไม่ถึง20%ด้วยซ้ำไปที่จะออกไปเนี่ยนะครับดังนั้นรอเวลาที่สถานการณ์มันนิ่งหลังจากจีนรู้สึกว่าพอใจแล้วเดี๋ยวพวกนี้ก็เริ่มอีกเพราะว่าสถานการณ์ในเมียนมานะครับไม่มีทางที่กองกำลังชนกลุ่มน้อยเนี่ยจะอยู่นิ่งเฉยโดยรอให้เงินหายไปได้ ตอนนี้กำลังรบกันอยู่ต้องการทุนทรัพย์ต้องการยุทโธปกรณ์นะครับไม่มีทางที่จะยอมรับการกวาดล้างได้100%แน่นอนครับแน่นอนว่าต้องมีอะไรในใจวางแผนอะไรกันสักอย่างอยู่แน่นอนครับ
ฉะนั้นมันก็จะเปรียบเสมือนกับถ้าเชื้อโรคในร่างกายของมนุษย์ก็มันก็คือไวรัสดีๆนี่เองนะครับตอนนี้ก็รอกบดานอยู่เมื่อปัจจัยใดๆเหมาะสมเพียงพอก็จะกลับมาใหม่อันนี้พอกลับมาใหม่และยิ่งประเทศไทยของเราเนี่ยแม่มันเหมาะสมกับการแพร่เชื้อโรคเติบโตมากเพราะว่าไทยเทาเราก็มีไม่น้อย
ครับ ครับ ครับ
<laughs> เราก็ไปสนับสนุนทางโน้นเขาอยู่นี่นะก็น่าเชื่อว่า
ครับ ผมว่าไทยเทานี่แหละเป็นตัวน่ากลัวเลย <chuckles>
<laughs> แล้วตัวไทยเทาตัวบ่มเชื้อ ตัวปุ๋ยเร่งเชื้ออย่างดีเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
รู้กันกับทางฝั่งโน้นอะไรต่างๆเหล่านี้คือสรุปแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับเรากำลังจะกลับมาคุยกันถึงประเด็นที่อยากจะให้มันมีประโยชน์ด้วยเนื่องจากว่าเราคุยกันไปแล้วเฮ้ยแล้วจีนทุบอย่างนี้ แล้วหม่องชิดตูเนี่ยตายเลยไหม ถ้าฟังตามนี้คุณกรกิจบอกไม่ตาย ถูกไหมฮะ
ครับไม่ตายครับไม่ตาย คือที่จริงมันเคย
รอวันฟื้น
ฟื้นมาครั้งหนึ่งแล้วตอนก่อนที่BGF จะกลับมา BGF เนี่ย มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีการปราบโกกั้งใช่ไหมครับแล้วเนี้ยกองทัพเมียนมาก็ถูกกองกำลังโกกั้งใหม่ที่มาตีโกกั้งเก่าเนี่ยที่เป็นพวกจีนเทาเนี่ยถูกพวกไอ้กองกำลังสามพี่น้องที่นำโดยโกกั้งใหม่เนี่ยตีถอยร่นลงมาเรื่อยๆ จนยึดเมืองล่าเสี้ยวได้พูดง่ายๆคือตอนนี้กำลังจะล้อมมันดาเลย์อยู่แล้วนะครับกองกำลังกองทัพเมียนมาเนี่ยเสียพังเพียงพางมากตีมาจนกระทั่งถึงเมียวดีเมียวดีกลายเป็นสมรภูมิสำคัญในการแย่งชิงกันระหว่างกองกำลังฝ่ายต่อต้านกองทัพเมียนมากองทัพเมียนมาเองส่วน BGF นั่งดูเฉยๆช่วงนั้นนะครับเพราะ BGF ก็เพิ่งทะเลาะกับกองทัพเมียนมาบอกแยกตัวกันมาแต่เราก็ไม่เข้าข้างไหนดูทะเลาะกันเองปรากฏทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาสองฝ่ายเนี่ยกองทัพเมียนมาไปขอ BGF บอกว่าช่วยหน่อยเถอะนะ BGF ก็เข้าไปช่วยเลยประกาศว่าเราเป็นกลางนะแต่เราเดี๋ยวจะดูแลเมืองให้ พอเข้ามาปุ๊บนะครับ BGF ประกาศเดี๋ยวเราจะกวาดล้างจีนเทาให้หมด อันนี้เป็นครั้งมีข่าวจากสำนักข่าวหลายๆแห่งเลยประกาศเลยว่าเดี๋ยว BGF จะดูแลเรื่องนี้เองนะจะดูแลกวาดล้างจีนเทานะปรากฏว่าพอเข้ามานะแทนที่จะกวาดล้างเนี่ย BGF กลับเพิ่มการ recruit คนนะครับเพิ่มการ recruit คน จัดแจงสถานการณ์จัดแจงดูแลจีนเทาใหม่นะครับจนกระทั่งมันบูมขึ้นมาช่วงนั้นบูมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในเมียวดีในเมืองย่าไทยขึ้นมาหลังจากมันเงียบไปพักหนึ่งเพราะว่าหนึ่งมีการกวาดล้างรอบแรกโดยไทยที่มีการตัดไฟครั้งนู้นนะครับแล้วก็มีความวุ่นวายในเมียนมาด้วยทำให้มันซาลงนะตอนนี้ สิ่งที่ทำให้เมียวดีกลายเป็นเมืองหลวงใหม่ของจีนเทาได้เนี่ย BGF เนี่ยเป็นคนที่ปลุกขึ้นมาอีกครั้งนะครับหลังจากที่เป็นคนให้กำเนิดมันมาตั้งแต่แรกนะฮะดังนั้นจากประสบการณ์นี้นะครับ แม้ว่ามันจะถูกฆ่าไปแล้วแต่ว่า BGF ถ้าไม่หมด BGF มันก็เกิดขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้งครับ
มิน่าล่ะมิน่าล่ะในเงื่อนไข4ข้อข้อเสนอของจีน หลิวจงอี้ที่เสนอให้กับทางการไทย ใน4ข้อนั้นข้อ2บอกว่าถ้าพม่าเนี่ย ขอให้มีการเปิด ไอ้3เปิดใหม่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดไฟฟ้าเปิดเน็ตเปิดน้ำมัน
ครับ
อย่าให้นะ จีนบอกว่าเป็นมาตรการที่เหมาะสมจีนเห็นว่าได้ผลและนานาชาติก็เห็นว่าได้ผลดูราวคล้ายกับว่าจีนเนี่ยรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตถ้าจีนถอยกลับไป
ครับ
นะครับดังนั้นเขาก็เลยวางกำลังไอ้ไตรภาคีเอาไว้ว่าจีนพม่าไทยยังไงยังไงต้องเขาต้องมาดูด้วยว่าไทยเนี่ยจะเปิดเน็ต
ครับ
เปิดไฟฟ้าเปิดน้ำมันหรือเปล่านะครับ
ครับ
ผมเดาของผมอย่างนี้คุณกรกิจเห็นว่ายังไงฮะ
ผมก็เห็นด้วยครับ เห็นด้วยว่าก็มีการจับตาอย่างนี้แหละนะฮะแต่ว่าพรมแดนไทยเมียนมาเนี่ยมันซับซ้อนแล้วก็มีช่องทางธรรมชาติมากมายที่จะเชื่อมต่อได้นะครับผมว่าวางกำลังเนี่ยแม้แต่กองหน่วยงานตรวจชายแดนของไทยเนี่ยก็ยังมีเผลอนะครับใช้คำว่าเผลอกันแล้วกันให้มีการเข้าๆออกๆต่อนู่นต่อนี่กัน ตามใจชอบนะฮะโดยไม่มีการจัดการอะไรมาตั้งนานแล้วนะแล้วทีนี้จีนซึ่งไม่มีประสบการณ์อะไรเรื่องนี้เลยเนี่ยจะมาดูเฉยๆผมว่าไม่มีประโยชน์หรอกครับ แล้วก็ไม่น่าจะทัน พวกที่อยู่ชายแดนด้วย พวกนี้ก็มีความเฉลียวฉลาดเอาตัวรอดเก่งนะครับก็ เราก็เตรียมดูกันได้เลยว่าจีนจะต้องปวดหัวกันเรื่องนี้แน่นอนครับ อีกอย่างก็คือว่าการตัดไฟเนี่ยมันตัดตั้งแต่ตอนที่รัฐบาลประชาธิปไตยเมียนมารู้แล้วว่าเมืองย่าไทเมียวดีเนี่ยกลายเป็นแหล่งจีนเทาก็มีการตัดจากฝั่งไทยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้ตัดครั้งสองครั้ง เคยตัดมาแล้วครั้งหนึ่งครั้งแรกๆเลยตั้งแต่รัฐบาลประชาธิปไตยเมียนมาพอตัดปุ๊บนะฮะแล้วก็เกิดรัฐประหารกองทัพเมียนมาก็คุม ก็ต่อไฟกันเข้ามาอีกต่อเน็ตกันเข้ามาอีก หลังจากนั้นอีก 2-3 ปีต่อมาก็ตัดกันอีกนะฮะตัดกันอีกอันนี้ก็ต่อกันอีก ต่อติดกันอย่างนี้แหละครับ มันก็เลยให้เกิดความรู้สึกว่าเรื่องนี้ ไม่น่าจะมีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องดูกันต่อไป ว่าจีนจะเป็นปัจจัยผันแปรให้เกิดประสิทธิภาพหรือเปล่า
และท่านผู้ชมครับรู้ไหมว่าความสัมพันธ์ไทยพม่าเนี่ย ขอใช้คำนี้ด้วย ถ้าไทยกับเขมรเราใช้ไทยเขมรอื่นใดใช่พี่น้องกัน คือข้ามไปข้ามมาไทยกับเขมรนะฮะอย่าลืมนะ
ครับ
สุรินทร์บุรีรัมย์กับฝั่งเขมรเนี่ยก็ข้ามไปข้ามมาอยู่อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ข้ามไปมีลูกมีเมียมี
ครับ
อะไรต่างๆส่วนไทยลาวก็ข้ามไปข้ามมา ไทยพม่านี่ก็อื่นใดใช่พี่น้องกันเช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราก็จะเห็นว่าขออนุญาตบอกข้อมูลนี้ท่านผู้ชม ว่าบรรดาลูกหลาน <coughs> ของผู้นำกะเหรี่ยงตามตะเข็บตามแนวชายแดนที่ติดกับชายแดนไทย 2,000 กิโลเนี่ย ลูกหลานเขามาเรียนในเมืองไทยนะครับ มาอยู่ในเมืองไทยมาใช้ชีวิต และก็ผู้นำกะเหรี่ยงเอง ก็มาอยู่ในเมืองไทยมีบ้านอยู่ในเมืองไทยใช้ชีวิตเนี่ยเกือบทั้งปีอยู่ในเมืองไทยจะกลับกะเหรี่ยงนี่ก็แค่แบบเทศกาลหรืออะไรที่ต้องไปดูแลนับเงินนับทองเฉยๆแต่ว่ามาใช้ชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ในเชียงใหม่อยู่ใน จังหวัดตากแม่สอดอะไรต่างๆนะครับ ฉะนั้น ถ้าดูดีๆนี่คือความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งระหว่างไทยกับพม่าและเอาจริงๆผู้นำพม่าเนี่ยไม่ได้มีลูกมาเรียนเมืองไทยเท่ากับลูกของกะเหรี่ยงเลยตามชายแดนเนี่ยที่มาอยู่เนี่ยเขามาอยู่ในเมืองไทยซะมากกว่าท่านผู้ชม ไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์เชิงซ้อนเข้าไป ที่มันทั้งเรื่องของการผูกพันระหว่างตัวบุคคลแล้วก็การผูกพันในเรื่องผลประโยชน์ของไทยเทาด้วยต่างๆเหล่านี้โอ้โหนี่มันมัดแน่นเลยนะคุณกรกิจถูกไหมครับเรื่องนี้จีนนี่
ครับ ถูกครับ
จีนจะรู้ไหมคุณจีนจะรู้ไหม
จีนน่าจะทราบครับแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นที่ทราบ
ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้มันเป็น อย่างที่ผมใช้คำว่าเขตอิทธิพลของไทยคือรัฐกะเหรี่ยงเนี่ยเป็นเขตอิทธิพลของไทยแท้ๆนะครับเพราะว่าไทยเนี่ยทั้งฝ่ายความมั่นคงของไทยก็ใช้รัฐกะเหรี่ยงเป็นแนวกันชนเพื่อกันกองทัพเมียนมามาตั้งแต่ทศวรรษที่ 70-80
เราอ้างอย่างนี้มาตลอดกองทัพไทยความมั่นคงของไทยประเทศไทยเราอยากใช้กะเหรี่ยงเนี่ยเป็นแดนกันชนท่านผู้ชมเชิญคุณกรกิจต่อ
ครับ ครับ ก็เราก็ใช้อย่างนี้มาตลอดจนกระทั่งถึงยุคคุณทักษิณรัฐบาลครั้งแรกนะก็พยายามบ่ายเบี่ยงว่าเราไม่มีละเราไม่ใช้กะเหรี่ยงเป็นกันชนละเพราะว่าไปคุณทักษิณแกไปคุยกับกองทัพเมียนมาเรื่องก๊าซเรื่องทรัพยากรอะไรก็คุยกันได้เดียวกันได้ก็เหมือนกับว่าเมียนมากับไทยก็คบกันโดยตรงก็แล้วกันไม่ต้องกันชนอะไรแต่ว่าผม ดูจากข้อมูลแล้วเนี่ยก็ยังมีในทางปฏิบัติ กะเหรี่ยงชนกลุ่มน้อยรัฐกะเหรี่ยงก็แล้วกันทั้งหมดนะครับถูกใช้เป็นรัฐกันชนเป็นแนวกันชนโดยความมั่นคงของไทยอยู่นะจนกระทั่งทุกวันนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าก็ยังใช้กันอยู่ด้วยวิธีการที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ครับ
ไอ้ตรงนี้เป็นเหตุให้ทั้งจีนทั้งอเมริกาเนี่ยสงสัยไทยมากเลยว่าไทยเนี่ยกำลังทำอะไรกับพม่าก็คือเหมือนกับว่าในอันที่จริงอ่ะใช้เป็นกันชนก็ได้แต่ว่ามันก็มีแอบส่งอาวุธแอบขายโดรนแอบขายนู่นแอบขายนี่อย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่รัฐบาลไทยนะขายมันคือภาคเอกชนมันคือเจ้าหน้าที่ไทยเทาที่ขายดิแต่พวกนี้ก็มาอ้างว่าเป็นนโยบายของประเทศเราเนี่ยที่ใช้พวกนี้เป็นกันชนนี่กลายเป็นว่าประเทศไทยของเราต้องมาแก้ไขปัญหาให้ไทยเทาอ่ะ
ครับ ครับ ครับถูกต้องครับ ครับ ครับ พูดถึงเรื่องไทยเทานี่มันน้ำท่วมปากจริงๆครับ <chuckles> คือมันน้ำท่วมปากตรงที่ว่าเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าไทยเทาก็หมายถึงใครแต่ว่าเราก็ไม่สามารถพูดได้และไอ้การค้าขายตรงพรมแดนเนี่ยมันจึงไม่สามารถทำได้เลยถ้าไม่มีคนที่มีอิทธิพลหรือว่าอำนาจบารมีนะทั้งทางการเมืองและความมั่นคงเนี่ยมันไม่สามารถทำได้หรอกครับถ้าไม่มีปัจจัยพวกนั้นแล้วก็ทำให้เราพูดอะไรลำบากนะครับแม้จะมีงาน รายงานของสื่อต่างๆทั้งไทยทั้งต่างประเทศงานวิชาการเกี่ยวกับเมียนมาและไทยออกมาชี้เลยว่าใครบ้างใครบ้างเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสิ่งที่เรียกแนวกันชนโดยใช้ผลประโยชน์เนี่ยมีใครบ้างเราก็พูดไม่ได้อยู่ดี <chuckles> พูดไปเดี๋ยวก็โดนฟ้องเปล่าๆอะนะจริงๆแล้วมันก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายวิชาการกันไปนะครับ
ในมิติหนึ่งเคยมีคนอ้างนะ อ้างกับผมอะ
ครับ
เอาว่าแหล่งข่าวระดับสูงเขาก็อ้างว่ามันก็ได้ผลไม่ใช่เหรอหมูก็ดูดิ
ครับ
มันก็ได้ผลไง
<chuckles> ครับ
มันทำให้มันยุ่งเข้าไว้ไอ้ยุ่งเข้าไว้แบบเนี้ยจีนก็ไม่กล้าเข้าจีนก็คิดเยอะอเมริกามันก็คิดเยอะอย่างเงี้ยนะครับเรามีเรื่องเดียวที่ไทย
ครับ ครับ ครับ
control สถานการณ์ได้ก็คือทำให้มันยุ่งเข้าไว้ตรงชายแดนเนี่ยนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย
โอ้ ครับ
ถ้าไปอยู่เวทีอื่นนี่ไทยโดนจีนขี่โดนอเมริกาขี่หมดมีเรื่องเดียวที่ไทยจะขี่พวกนี้ได้ก็คืออยู่เรื่องเนี้ยเรื่องพม่านี่แหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ ช่วงหลังนี่จีนก็เลยเข้ามายุ่งเรื่องเมียนมาเยอะ โดยใช้จังหวะเรื่องโกกั้งเลยมีอิทธิพลต่อชนกลุ่มน้อยต่างๆมากขึ้น ดังนั้นผมคิดว่าทางฝั่งไทยก็เริ่มที่จะกังวลว่าเราเนี่ยไอ้กลยุทธ์สร้างความยุ่งเพื่อปั่นป่วนเมียนมากองทัพเมียนมาเนี่ยมันจะใช้ได้ผลเหรอเพราะว่าจีนเริ่ม ที่จะใช้วิธีคล้ายๆกันแบบที่ไทยทำนะอันนี้ถ้ามองในแง่การเมืองระหว่างประเทศนะครับเล่นเกมกันนะผมว่าเป็นเกมระหว่างไทยกับจีนโดยตรงเลยครับไม่ใช่เมียนมามาเกี่ยวข้องแล้วตอนนี้เป็นเกมที่ไทยกับจีนชิง ความเป็นเขตอิทธิพลของกันและกันนะใครจะเป็นเจ้าเขตอิทธิพลใหม่เนี่ยครับ
Politicize บ้าการเมือง